กันนะมืออื่น
พี่น้อง
ของเฮาแล้ว
ไผ่
มือนี่สาวท่าโขงนั่น
ตั้งว่าให้กินยัง เอาว่าให้หม่องเดียวนี่เด้อเพิ่นว่า
ได้บักทุเรียนมาเด้อ
เออเพิ่นโทร
กินน้ำกันสามเงิน
ค่ะเด้อมากิน
มาพร้อม
ตกอย่าง
น้ำกันพี่น้อง อัน
โทรมาพร้อม
มือนี่นั่นบักทุเรียนน่ะส่งมาจากจันทบุรีน่าเพิ่นส่งมาให้เพิ่นมีสวนอยู่จันทน์เพิ่นเลยส่งมาให้เด้อค่ะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาพากันปอกเบิ่งในลูกหลานที่มันหลายนั่นสิได้คิดกินน้ำกันเด้อมันมีหน่อยก็เลยพากันกินน้ำกันเบิดสุผู้สุคน
มันปั่นหน่วยบ่ได้
เบิดเพื่อนมันปันหน่วยบ่ได้ก็เลยพากันแบ่งกำลังพาฮัดพากับพาบ่เป็นเบิ่งที่หลังพากันพาแต่อยากหวยมาพาก็บ่เป็น ผู้หนึ่งกับปาดปาดซอยกันซาพาโค้งปาดบ่เป็นดอกให้เขาปอกเอาซะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มือนี้ก็มาพบกับช่องสาวท่าโขงอีกคือเจ้าเด้อค่ะ
แม่มันก็พัดดีครับกัน
มือนี้เฮาได้อีหยังเหรอ
หมักทุเรีย
ผักทุเรียน
น
อันหน้าเพิ่นส่งมาให้จากจันทบุรีค่ะเพิ่นมีอันเพิ่นมีสวนเนาะอยู่อยู่
เอฟซีวัน
แม่นค่ะ
จันทน์
มีสวนทุเรียน
บัดเทื่อนี่ก็เลยพากันปอกสู่กันกิน
เอฟซีเมืองจันทน์วัน
พันลูกหลานหลายเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันหันได้หลายอยู่หน่วยบักใหญ่เพิ่นส่งมา
แม่นค่ะสองหน่วยโคโลโค
ผู้น่ะบักหลายหนึงส่งมาคำหลายอันเคอรี่เขามาส่งเพิ่นบอกว่าฟ้าวปอกเด้อว่าสันมันสิเละเละอีหลีอยู่พี่น้องแต่ว่าหันพอดีกินอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะมาบัดเทื่อนี่ มากินมาซิมกันเบิงดูพี่น้องว่ามันเป็นจังไดบักทุเรียนจันทน์นั่น
นี่แล้วนะเฮียนี่แล้วเนาะ
อืม เอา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  เดี๋ยวสิลองซิมโอ้ยอันนี้
เบิงพี่น้องเบิงเบิงเบิง คูนคู่ใหญ่คู่ใหญ่ใหญ่เด้
ไม่ยังคือ
อืม
เอาพี่น้องแนม เห็นอยู่บ่คุณน่ะเอาโพดแถว
ไม่หมอก
อื
คนก็ยุ่งเข้าไปในที่ละ
ม
เนาะ น้องมันจะกลับนู่น
เหมยก็ไปกิน
เข้าไปไม่หมอก
จุดจี
ว้ายค่ะพี่น้องเลย
อืมอย่างคือมาแซ่บแท้
ไปย่างไปก่อนไปทีละคนก่อน
อืม
กินหยังกินนั่นนี่
เข้าไปไหมเข้าไป
คนข่าวมาให้หมอกเร็วๆ
มาแม่หมอก
มาเร็วๆเหมยมาเร็วๆอืม
มาคนข่าวมาพี่น้องมามากินน้ำกันเด้อ
ป้าคือเป็นแสบแท
อื้ มมาแม่เร็ว
ไปแม่แม่
ปัดปัดปัด
อื ม เอิญมี มาแม่แม่มากินป้า
เอา
วิแม่กินน้ำนี่
อืม อื
เอาแม่เอาแม่เลือกเอาแม่เลือกเอา
ม อืม
มันจะเสียบทีพวกนี้โหดแท้
หวานค่ะ บอกทุเรียนเพิ่น สวนเพิ่น เพิ่นส่งมาโอ้ยจะเป็น
น้อง
หน่วยใหญ่ขนาดเลย
อืม เอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ
ทำไผเป็นไผมาแม่ เสียบหลาย
อืม
อืม
อุ้ย
แซ่บเนาะมาแซ่บค่ะ
อืม ข้ามยังไงข้ามยังไง
หรือแม่อีก็มาพอใจไปกินเนี่ยโดนยังไงกิน
อืม
อืม
โอ้คือ อืม พอละ เข้าพอละเด้อไม่กินหลายบ่ได้
อร่อยอยู่บ่
อืมมาแม่ลูกมามา
อืมมาแม่
เอาลองชิมเบิ่งแน่นะ
เร็วๆซิมเบิ่งซิมเบิ่งมีจานใหญ่
อืมโอ้ยไปตาอร่อยจริงๆโอ้
ป้าจะอยากกินหอดในมันผมพี่น้องเอ้ยมันกินได้อยู่บ่ในมันเนี่ย
อ้าว
อืม
ใส่ตัวนี้อีกอันนึง
เออบ่เป็นหยัง อืมพี่น้องเขามาโผดแท้ อืมมาโผดจังพี่น้องอืม
เอาเอามาใส่อีกอันนึงไปจูให้ไม่เรื่องผูกแหงกวนเลย
แซ่บแซ่บ เอาหนีถุงนั่นมันสิ อ่ะ
มาโผดพี่น้องกินสามคนสองหน่วยยังมาโผดจังเนาะ
อืม นอกจนสิเบิด เอาโลด
อืม
สองนอบักใหญ่จังไดจังว่าสิกินเบิดเอาโลด
อืม จะว่าอิ่มแล้วเนาะอิ่มแห้ง
กินโผดกินเหลือไปพอ
พอละล่ะ
สิบ่ลงแล้วเอ้าสำหรับมื้อนี้สาวท่าของสองสาวทอของเองก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วเด้อเพราะว่า กินเฮ็ดให้พี่น้องเห็นแล้วล่ะแซ่บน้ำกันพี่น้องจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวท่าโขงในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อสำหรับมื้อนี้สาวท่าโขงก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ